สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัว กับผม เอ เค เอ เมามาโม สเตตัส กินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้า ปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงิน นะครับผม อ่ะ วันนี้ครับเรามาอยู่กับหุ้น CGD นะครับผม วันนี้เป็น part ที่ สิบสอง แล้วนะครับผม ก่อนหน้านี้มี part รวมนะครับ ในสองคลิปที่แล้วนะครับผม แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับผมกลับมาอัปเดต กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ CGD อ่า คราวที่แล้วนะครับผม ผมก็ได้ พูดคุยว่าหุ้น CGD เนี่ย ในขณะที่ตลาดเนี่ย สภาพคล่องกำลังที่จะหายนะครับผม อ่า โดยที่มีสถานการณ์เงินเฟ้อนะครับผม แล้ว ทำให้ต้องมีการ ลด คิว อี นะครับผมลด คิว ที แล้วก็ขึ้นดอกเบี้ย ในธนาคารกลางของสหรัฐหรือเฟดนะครับผม มันทำให้ กระทบกับ emerging market อย่างบ้านเรานะครับผม ทำให้สภาพคล่องเนี่ยมันหายไปนะครับอยากให้เพื่อนๆสังเกต bid offer นะครับผมของ CGD นะ จะเห็นดูตรงเมาส์ผมนะครับผม จะเห็นได้ว่า bid offer ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะ offer ไม่ว่าจะฝั่ง bid นะครับ คือมันบางมากนะครับผม ถ้าคนไหนได้ติดตาม CGD เนี่ย ก็จะรู้ว่าก่อนหน้านี้ bid offer ของเขาหนากว่านี้มากนะครับผมนะ ก็เห็นได้ชัดว่า volume เนี่ยมันบาง บางมากๆ มีความเป็นไปได้สูงที่ สภาพคล่องเนี่ยมันหายแล้วทำให้ หุ้นที่อยู่ในกลุ่มของ เอ็ม เอ ไอ หรือว่า Small Set เนี่ย มันเกิดภาวะ Sideway Down นะครับผม มาดูตรงเมาส์กันอีกทีนะครับ อ่า อ่า ก็จะเห็นได้ว่านี่ครับ CGD เขาขึ้นไป ขึ้นไปแล้วย่อ ย่อแล้วเขาทำโลใหม่ เขาพยายามที่จะเด้งขึ้นไป แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำไฮใหม่ได้ แล้วเขาก็ทำโลใหม่ เด้ง แล้วก็อะไรครับ ต่อไปก็ ผมมองว่าเขาอาจจะไซด์เวย์แล้วก็อาจจะลงมาทำ โลใหม่นะครับผม ซึ่งโลปัจจุบันใกล้ๆนี้ก็คือ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับผม ผมมองว่าถ้าเขามาแตะและเขาจะไม่แตะเฉยๆนะครับผมบริเวณนี้นะครับ เนี่ย ศูนย์จุดสามเก้า นะ ถ้าเขามาแตะ คือ ไม่เร็วก็ช้าครับผม ผมมองว่าต้องมีมาวัดอีกสักรอบหนึ่งแน่ๆเลย ศูนย์จุดสามเก้า เนี่ย แล้วรอบหน้าเนี่ย เขาจะทำโลใหม่นะครับผมมีความเป็นไปได้สำหรับ CGD นะครับ แต่สำหรับคนที่แบ่งซื้อแบ่งขายนะครับผม ก็ มีความศรัทธาในหุ้นตัวนี้ เรามองเห็นความเป็นไปได้ของหุ้นตัวนี้นะครับผม แล้วถ้ามันลงมามันก็เป็นโอกาสซื้อไง มันก็เป็นโอกาสเก็บของ เพราะฉะนั้นผมถึงได้พูดเป็นประจำว่า การเข้าซื้อหุ้นเนี่ย เราต้องแบ่งซื้อแบ่งขายนะครับผม แบ่งไม้ดีๆ วางแผนดีๆนะครับผม นะ เราอย่ามองว่า ถ้าหุ้นมันขึ้นมาเท่านี้เราจะได้ประมาณนี้ แต่เราต้องมองให้ครบด้านนะครับผม ให้รอบด้านนะ ถ้ามันผิดทางขึ้นมา เรารับความเสี่ยงได้ที่เท่าไหร่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมมีรูปสองรูปนะครับ ที่จะเอามานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ อ่ะ ดูตรงเมาส์ผมนะครับผม รูปฝั่งขวานี้ก็คืออ่า มันก็จะเป็นเว็บนะครับผมเป็นวัฏจักรนะครับ ความสัมพันธ์กันระหว่างอ่าเงินเฟ้อกับ อ่าสินทรัพย์ต่างๆนะครับผม นะ อ่า ปัจจุบันนะครับผม ไทยอยู่ตรงไหนอะดูดูรูปฝั่งขวาก่อนนะครับ เศรษฐกิจทุกวันเนี่ยอยู่ในสภาวะไหน อ่า ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็คือเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นยังไงฮะ ดูรูปฝั่งซ้ายครับผม อ่า core inflation นะครับผม ก็คืออัตราเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสอง ใน quarter แรกเนี่ยครับ ดูสิฮะ มันสูงสุดนะครับผม แล้วก็สูงสุดในรอบ สิบสาม ปีด้วย Headline inflation นะครับผม แท่งสีส้มนี้นะครับผม ก็สูงสุดนะครับผม ในรอบ สิบสาม ปีเหมือนกันนะครับผม Headline inflation ก็คืออัตราเงินเฟ้อทั่วไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสถานการณ์ของตลาดบ้านเราเนี่ย อยู่ในสภาพอย่างนี้ก็แปลว่า เว็บที่เราอยู่เนี่ยฮะ ก็คือตรงนี้เลย เนี่ยตรงกากบาทเลยก็คือ เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับผม ไทม์ไลน์ต่อไปก็คืออะไร ไทม์ไลน์ต่อไปก็คือนี่ฮะ มาตรงนี้เลย ก็คือตรงนี้เลยฮะ เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับผม ตรงเครื่องหมายถูกนี้นะ นี่ต่อไทม์ไลน์ต่อไปที่เราจะเจอนี่ฮะ ก็คืออ่า เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับผม หมายความว่าอะไรเศรษฐกิจชะลอตัว หมายความว่า อ่า สภาพคล่อง มันก็จะหายนั่นเองนะครับ อีกนานไหม นี่ฮะ เขาก็ต้อง อ่ามีการ ลดเงินเฟ้อนะครับผม ไม่จะว่าเทคนิคใดๆนะครับ อย่างอย่าง เฟดเนี่ยเขาก็จะทำการลด คิว อี ลด คิว ที นะครับผม แล้วก็มีการเพิ่มดอกเบี้ยขึ้นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับผม จนกว่าอะไรจนกว่าเงินเฟ้อจะลดลง นี่นี่นี่เนี่ย นะครับผมนะ จนกว่าเงินเฟ้อจะลดลง เราจะรู้ได้อย่างไร เราก็มาเช็คกราฟสิครับ ถ้ากราฟพวกนี้ headline inflation เนี่ย core inflation เนี่ย มีการปรับตัวลงอ่ะมองดูรูปฝั่งซ้ายมือนะ ก็แสดงว่าเรากำลังอยู่ในบริเวณอ่า เงินเฟ้อเนี่ยกำลังลดลงแล้ว นี่ก็คือไทม์ไลน์บริเวณนี้นะครับผม เราก็แค่รอคอยจังหวะนี้ครับผม จังหวะฟื้นตัวนะครับผม นะ พอเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงนะครับผม ไทม์ไลน์ต่อไปก็คือตรงนี้นะฮะ เศรษฐกิจขยายตัว นะครับผม การที่จะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้นะครับ เขาก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผม แล้วก็ สร้างสภาพคล่องนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนโยบายรัฐ นโยบายของรัฐบาล กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผม ให้มีการ ขยายตัวนะนั่นเองนะครับผม พอถึงจุดนี้นะครับผม สิ่งที่ตามมาดูตรง ดิสซอลนะฮะ มันก็เกิดการฟื้นตัวของ หุ้นนั่นเองนะครับผม นี่ฮะคือจังหวะซื้อของเรานะครับผม ตอนนี้ปัจจุบันนี้เราอยู่ตรงนี้ อ่าดูตรงนี้นะ สิ่งที่เรารอคอยก็คือตรงนี้นะครับผม สัญญาณที่เราต้องรอคอยต่อไปก็คือเงินเฟ้อต้องลดลงนะครับผม นะ จังหวะที่เงินเฟ้อลดลง เขาก็จะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัว นะครับผม จังหวะนั้นเองนะครับผม หุ้นของเราก็จะฟื้นนะครับผม CGD ถึงตอนนั้น ก็อาจจะเป็นเวลากลับมาพังงาดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ปัจจุบันนี้นะฮะ ก็ต้อง นี่ฮะ ต้อง รอคอยอดทนอดกลั้นนะครับผม กับภาวะไซเวย์ดาวซะก่อนนะครับ สำหรับ CGD นะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ CGD นะครับผม หุ้นตัวอื่นก็เหมือนเหมือนกันนะครับผม มันไม่ใช่เวลาของหุ้นสักเท่าไหร่นะครับ ในตอนนี้นะ แต่สิ่งที่นักลงทุนของเราควรที่ทำก็คือ ระหว่างนั้นเราก็ต้องศึกษานะครับผม หาความรู้นะครับผม ไม่ว่าจะการอ่านหนังสือนะครับผม พูดคุย ฟังดู ทุกสื่อนะครับผม เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ขัดเกลานะครับผม ความเข้าใจในตลาดหุ้นนี้นะครับผม แค่นี้เราก็จะพอมองออกนะครับผมว่า จังหวะเข้าจังหวะออกนั้นควรที่จะเป็นช่วงไหนเวลาไหนนะครับผม นะโอเคสำหรับ รูปที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆนั้น ได้ได้ได้มองเห็นภาพนะครับผมว่าปัจจุบันนี้ตลาดหุ้นเราเนี่ยอยู่ใน อยู่อยู่ในสภาวะแบบไหนนะครับผมนะก็คือเว็บนี้เลยอ่ะดูตรงเมาส์ผมเนี่ยเว็บนี้เลยนะ เนี่ยเนี่ยเว็บนี้เลย จังหวะที่ดีของเราก็คือนี้ฮะ จังหวะเว็บนี้สัญญาณที่จะบอกเราก็คือเงินเฟ้อต้องลดลงนะครับผม ถึงจะมีการ ขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับผมแล้วมันก็จะวนเป็นลูปอยู่อย่างนี้แหละ นะครับนะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับผม จนกว่าจะถึงเวลานี้ฮะเราก็ต้องอดทนนะครับผม อดทนรอนะครับ เชื่อว่าฟ้าหลังฝนนั้นสวยงามเสมอนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ สำหรับเพื่อนๆที่ที่ยัง ถือหุ้น CGD อยู่นะครับผม ฟ้าหลังฝนคงไม่นานนะครับผมและฟ้าหลังฝนนั้นสวยงามเสมอ โอเคเดี๋ยวเรากลับมาดูกราฟกันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวปิดตรงนี้ไปเลย เดี๋ยวเรากลับมาดูกราฟกัน อ๋อ นี่ก็คือกราฟใน Time Frame Day ของ CGD นะครับผม ผมจะให้แนวรับใหม่เลยนะ บริเวณ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับผม นะครับ ในขณะที่เขากำลัง sideway และ sideway down นะครับผมเนี่ย ขึ้นมา ลง ขึ้นไม่ผ่าน ลง ขึ้นไม่ผ่าน ลง ขึ้น ไม่ผ่าน นี่ฮะ ไม่ช้าก็เร็วครับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับผม เขาต้องมาวัดแน่ๆนะครับ แต่ถ้าเรา มีการแบ่งซื้อแบ่งขาย ก็ต้องดูหน้าตักตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับว่า ตอนนี้เรามีกระสุนพอไหมที่จะเก็บถัวเฉลี่ยแล้วแก้เกมนะครับผม ผมไม่ได้สนับสนุนให้เพื่อนๆนั้นถัวนะครับผม สำหรับใครที่แบบติดบริเวณนี้นะครับผมก็ต้องรู้จุดขัดนะครับผมแต่ถ้ามาติดบริเวณ ศูนย์จุดเก้าหก เนี่ยไฮเนี่ย โอ้จะมาแก้เกมเนี่ย คุณก็ต้องมีหน้าตักที่มัน ที่มันเยอะนะครับผมแล้วก็ต้องรอเวลาจริงๆนะครับผม ถ้าไม่ยอมตัดขาดทุนนะครับนะ แต่สำหรับใครที่แบ่งซื้อแบ่งขายอยู่แล้วนะครับผม ก็ให้มองแนวรับที่บริเวณ ศูนย์จุด สามเก้า นะครับผม ก็ควรที่จะ เก็บแล้วก็ ถัวเฉลี่ยแล้วแก้เกมกันต่อไปนะครับผม ถามว่ามีเปอร์เซ็นต์หลุดไหมโอ้โหผมว่ามีเปอร์เซ็นต์หลุดนะครับ ศูนย์จุด สามเก้า เนี่ยมาดูที่ time frame day เอ้ย time frame month กันดีกว่า เนี่ยฮะ ผมว่ากรอบนี้ฮะ มีลงมาให้เห็นแน่ๆนะครับผมก่อนแนวรับบริเวณ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามเก้า กว้างๆนะครับ เขาก็อาจจะไซด์เวย์บริเวณนี้นะครับผม จนกว่าอะไรจนกว่าจะ มีสัญญาณนะครับผมก็คือเงินเฟ้อนั้น มีการลดลง แล้วก็มีสัญญาณการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมนะถึงจะเป็นโอกาสเหมาะสำหรับหุ้นอีกครั้งหนึ่งรวมถึง CGD ด้วยนะครับผมอย่างที่ ผมได้นำเสนอก่อนหน้านี้มานะครับผม นะแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้สำหรับเพื่อนๆที่ยังมีหุ้นตรงนี้อยู่นะครับผม ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับผม ต่อให้เราผิดพลาดหรือ พลาดพลั้ง ยังไงประการใดนะครับ นับจากวันนี้นะครับต่อจากนี้ถ้าเราวางแผนดีๆนะครับผมผมก็เชื่อนะครับว่ายังไงซะเราก็สามารถที่จะแก้เกมได้นะครับผม ปาฏิหาริย์นะครับผมมีให้สำหรับคนที่ศรัทธาอยู่ เสมอนะครับผมดูอย่างตรงนี้นะครับ เขายังเปี้ยงขึ้นไปเลย ดูอย่างตรงนี้นะครับเขายังเปี้ยงขึ้นไปเลย ตรงนี้ฮะเขายังเปี้ยงขึ้นไปเลย นะครับผม ถ้าใครแบบว่าบริหาร ทุน ในหน้าตักดีๆนะครับผม การลงมาครั้งนี้ของ CGD ผมมองว่าเป็นโอกาสมากกว่านะครับนะ นะครับ วันใดเวลาใดที่ ตลาดเนี่ยเขากลับมาคึกคักนะครับผม สภาพคล่องกลับมา เศรษฐกิจดี ตลาดหุ้นดี CGD ก็จะกลับมานะครับผมนะ แล้วก็ ถือซะว่าเป็นโอกาสในการถัวเฉลี่ยนะครับผมเก็บของในราคาถูกๆถัวเฉลี่ยแล้วก็แก้เกมกันต่อไปนะครับ กลับมาที่ Time Frame Day อ่ะ เดี๋ยวลบอันนี้ออกก่อน โอ้ กลายเป็นลบแนว รับตรงนี้ไป อ่ะซูมเข้ามาครับสรุปนะครับผมสำหรับ CGD นะ อ่า ปัจจุบันนี้แนวต้านเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับผม ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับผม การที่ CGD นะครับผม การที่ ซี ดี CGD จะกลับเข้ามาในเกมก็ต้องขึ้นมายืนบริเวณ ศูนย์จุดสี่ห้า ให้ได้ซะก่อนนะครับ ถ้าเขาขึ้นไม่ได้ แล้วยัง sideway down อยู่ก็มาวัดกันที่บริเวณ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับผม แต่ ถ้าเขาลงมาถึง ศูนย์จุดสามเก้า ผมมองว่ามีโอกาสทำโลใหม่นะครับผม ก็อาจจะแบ่งไม้เก็บนะครับบริเวณ ศูนย์จุดสามเก้า สักก่อนหนึ่งไม้ แล้วก็ ถือไว้อีกสัก สองสาม ไม้นะครับผม เอาไว้ อ่า ถัวจังหวะเขาลงแรงๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ซึ่งทุกครั้งเวลาตลาดที่เขาลงแรงๆเนี่ย มันก็จะมีเด้งให้เห็นเสมอนะครับผม ก็ แล้วก็อาจจะดักนะครับ ดักเก็บ แล้วเวลาเด้งแล้วก็ถัวเฉลี่ยแก้เกมกันไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันไม่ได้เล่นกันวันเดียวอยู่แล้วนะครับผม เล่นกันยาวๆฮะ แต่ระหว่างที่เราเล่นเนี่ย ระหว่างที่เราลงทุนเนี่ย เราก็ศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม หาแนวทางตัวเองฮะ แล้วก็ ตกผลึกออกมาเป็นสไตล์นะครับผม เป็นความเข้าใจของตัวเองให้ตกผลึกออกมานะครับผม อ่า เราก็จะมีแนวทางในการเทรดเป็นของตัวเองนะครับผมนะ แล้วเราก็จะอยู่ในตลาดนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับสิ่งที่ผมนำเสนออ่าทั้งหมดนี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ อ่าผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผม อ่า มีความคิดเห็น อ่า หรือมีดีเทลที่ละเอียดกว่านี้ก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้นะครับ อ่ เพื่ออะไรเพื่อเป็นเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ให้สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันนะครับผมที่เข้ามาดูในคลิปนี้ เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมในสภาวะที่ตลาดย่ำแย่นะครับผมอย่างนี้ไม่ใช่แค่ CGD นะครับผมหุ้นหลายๆตัวก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ นะก็เป็นกำลังใจนะครับผมแต่มอง ไปอีก ในมุมหนึ่งนะครับผมนี่คือเวลานะครับผมนี่คือเวลา ในการเก็บของนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะครับผมสำหรับคนที่บริหารจัดการทุนในหน้าตักดีๆนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับใครที่ใส่หมดแม็กแล้วยังดอยอยู่ก็ มียังมีโอกาสนะครับผมให้เรานั้นได้แก้เกมอยู่เสมอนะครับผม แต่นับจากนี้ต่อจากนี้นะครับผม เราก็ต้องศึกษาหาความรู้นะครับผมไม่ว่าจะอ่าน ไม่ว่าจะดูหรือไม่ว่าจะฟังนะครับผมเอาให้ทุกรูปแบบเลยนะครับผม เพื่ออนาคตในวันข้างหน้าเราจะได้อยู่ในตลาด ไปแบบยาวๆนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดู คลิปนี้นะครับผมก็กราบวิงวอนแล้วก็ขอความกรุณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมช่วย กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวีดัส สวัสดีครับผม